สวัสดีพี่น้องมาแล้วมาแล้ว Bai Buriram มาแล้วนะคะพี่น้องข้าวไข่เจียวเด้อพี่น้อง เมนูนี่นะคะเมนูเย็นนี้นะคะข้าวไข่เจียวหมูเจ้าข้าวไข่เจียวนี่ค่ะ กับซอสนี่ ซอสทาโก้พี่น้องเหลือมาขึ้นพี่น้องหน่อยนึง อืม มามา ไข่เจียวนะคะ เข้ากันคือเก่าพี่น้องเข้ากันคือเก่านะคะ อร่อยนะคะอร่อยกินกับข้าวกินข้าวสวยแซ่บเด้อ นะ ไข่เจียว ไข่เจียวร้อนๆนะคะเพื่อน มา นี่ อร่อย มามาหมูเจ้ามามา เพื่อนๆเมนูกินง่ายๆนั่นเพื่อน อยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องเอ้ยนะคะ ข่อยสิมาเว้าอีหยังให้ฟังพี่น้อง การที่สิกรอกดาวกรอกภาษีหยังพี่น้องเอ้ย ต้องศึกษาพี่น้องเมื่อกี้ข่อยก็ฟ้าวหลาย ข่อยก็ฟ้าวหลายข่อยลงจากไลฟ์สดข่อยก็ฟ้าวแห้งนะ การที่เฮาเฮ็ดหยังเร่งรีบมันสิผิดพลาดพี่น้องอืม <coughs> ข่อยก็สิผิดพลาดจังซี่แหละพี่น้องอืม เฮาบ่แม่นคนเก่งพี่น้องอืม เฮาบ่แม่นคนเก่งเมื่อใดที่ผิดพลาดแล้วมันแก้ไขยากเจ้า อืม กินข้าวไปเครียดไปพี่น้อง เครียดนำเรื่องคนอื่นเนี่ยพี่น้องข่อยเครียดอืม ข่อยบอกบอกหยังผิดพลาดแล้วข่อยเครียด ย้อนข่อยฟ้าวอืม เพราะฉะนั้นนะเพื่อนการที่จะกรอกข้อมูลเพื่อนๆการที่เฮาสิกรอกข้อมูลเสียภาษีนี่พี่น้องอืมมันจะมีมันจะมีตรงหนึ่งที่เขาบอกว่าคุณเป็น อ่า ยู เอส อ่า ยู เอส Citizen หรือไม่นะคะ Citizen หรือ Permanent Resident หรือไม่นะคะเพื่อนเนาะ คุณอยู่เป็นคนในประเทศ อเมริกาหรือถือสัญชาติอเมริกาหรือไม่ ตรงนี้เขาจะติ๊กคำว่า no เด้อพี่น้อง เมื่อกี้ก็ตอนไลฟ์สดอยู่ก็มีน้องคนหนึ่งส่งส่งมาเนาะญาติกันนี่แหละพี่น้องส่งมาเพิ่นกระถาคำตอบเนื่องจากเฮาไลฟ์สดที่นี่เฮาเข้าไปเปิด เปิดเปิด message อ่านนี่เนาะเฮากับความที่เฮาฟ้าวเนาะเฮาตอบลงไปว่า yes แต่ yes นี่มันผิดเด้อเพื่อนเฮาต้องกดคำว่า no เพราะว่าเฮาบ่แม่นถือสัญชาติอเมริกันนะเพื่อนอืม พี่น้องเอ้ยจักสิแก้ไขได้บ่บุ อืม เครียด พี่น้องเครียด เพราะฉะนั้นน่ะข่อยส่งลิงก์ไปแล้วพี่น้องข่อยส่งลิงก์ไปให้เขาแล้ว เขาบัดบ่อ่านเขากับเขาบัดบ่เปิดเปิดเปิดเบิ่งพี่น้อง อืม นี่แหละ ข่อยส่งอันวิดีโอไปให้เขาเบิ่งแต่เมื่อวานแล้วเขาเขาบ่ทันได้เปิดเบิ่งแหมพี่น้องทีนี้มันเลยปิด เวลาข่อยฟ้าวข่อยก็เลยตอบคำตอบผิดนะพี่น้อง เมื่อยเด้พี่น้องเมื่อย